Walk in ขอเดินทางมารักษา 2 ราย อำเภอสิชลค่ะ 32 รายด้วยกันนะคะ คลัสเตอร์เดิม 22 ราย Walk in ขอมารักษา 10 ราย ขนอม 1 รายค่ะนะคะ เป็นคลัสเตอร์เก่า 1 ราย บางขันอลังมากนะคะ 36 ราย ขันอลังมากนะคะ 36 ราย เป็นคลัสเตอร์เดิมนะคะ คลัสเตอร์เก่า 36 ราย อำเภอพระพรหมก็ไม่น้อยหน้านะคะ 19 ราย คลัสเตอร์เก่า 18 นะคะ คลัสเตอร์ใหม่ 1 ราย อำเภอนพิตำนะคะ 1 ราย คลัสเตอร์เดิมนะคะ เป็นคลัสเตอร์เก่า 1 ราย รวมทั้งหมด 320 ราย คลัสเตอร์เดิมนะคะ 296 ราย คลัสเตอร์ใหม่ 9 ราย แล้วก็ Walk in ขอเดินทางรักษามา 15 ราย
นะครับโอ้ ฟังแล้วเป็นไงครับ <laughs> โอ้ยปวดใจมากครับโอ้ย โอเคครับอยู่กันไปครับโอ้
สวัสดีครับทุกท่านครับ เฮ้ย วันนี้ออกมาทำภารกิจครับออกมาซื้อเสบียงโอ้ย นะในช่วงสภาวะโควิดโอ้ยกลับมาระบาดอีกแล้วครับ นะ อย่าจากคัตเตอร์โอ้ยคัตเตอร์อะไรครับ คัตเตอร์วงการพนันครับโอ้ยนะฮะเนี่ยครับ นะมันยังไงอะ คือบางทีลืมไปนะ บ้านผมเคยระบาดหนัก ช่วงหนึ่งครับเป็นช่วง คัตเตอร์โรงไม้ยาง นะหลังจากนั้นผ่านมา ก็สักประมาณ หลักเป็นเดือนนะครับเป็นเดือน ลักษณะคือมันลืมฮะ <laughs> ลืมครับลืม คือด้วย หลายสิ่งหลายอย่างนะทำให้คนเราลืม พอลืมเป็นไงครับเรียบร้อยครับโอ้ย เหมือนสุภาษิตโบราณว่าครับ นะ อะไร ถ้าเปรียบไวรัสก็เหมือนแล้วโอ้ยแล้วเราก็เหมือนนกเงยเป็นไงครับ นก ลืมแล้วครับ แต่ว่าแล้วไม่ลืมนกครับ โอ้ย
หลายท่านถามมานะครับว่าผมอยู่ ที่ไหน อำเภอบางขันครับ อดี เดินทางไป ลำนาวครับโอ้ ฮะในท่านดูป้ายเดินดูป้ายนะสต็อปไปได้นะครับ ถ้าผมเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่ผมบอกครับ อำเภอวังวิเศษครับคลองจีโอ้ย เลี้ยวขวาไปอำเภอบางขันครับ นะผมอยู่ในตำแหน่ง เขตแดนของจังหวัดตรังนะกับจังหวัดนคร นะครับในกวางอำเภอบางขันครับ แล้วเดี๋ยว นะเดี๋ยวมันจะมีแยกอยู่เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะฮะ ผมก็ถือว่าอยู่ใน บริเวณ3จังหวัดด้วยครับ แต่ไม่ใช่3จังหวัด นราธิวาสอะไรนะครับ <laughs> อยู่3จังหวัดครับ นั่นครับ ถ้าเลี้ยว ซ้ายตรงนี้ครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ผมก็จะไป ประมาณสัก10 กว่ากิโลครับ มันก็จะไปยังบริเวณ อำเภอลำตับ ของจังหวัดกระบี่ครับ นะครับก็ถือว่าอยู่ใกล้ๆกันครับระหว่างชายแดนจังหวัดตรัง ครับชายแดนจังหวัดกระบี่ครับโอ้ย นะตอนนี้ไปลำนาวครับ นะเดี๋ยวไปดูตลาดลำนาวครับเผื่อใครเคยมา ในครั้งเก่าก่อนนะครับ มาแล้วครับโอ้ย นะ สามแยก ลำนาวโอ้ยอำเภอบางขันครับ นะติดไฟแดงแล้วครับอุ้ย เมื่อก่อนไม่มีครับเพิ่งมีไม่นานมาดี <laughs> ธรรมดาครับพอรถมากขึ้นก็ต้องมีไฟ เนี่ยผมเลี้ยวขวานะฮะแต่ถ้าขึ้นซ้ายนะฮะถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ก็จะไปอำเภอลำตับนะอีกเส้นหนึ่งนะคือสายตรงเลยครับ คือสายลำตับบ่อล้อครับเนี่ยครับสายนี้ครับลำตับบ่อล้อ ขึ้นลำตับกระบี่ครับเลี้ยวซ้าย นะครับไปคลองต้มไปอะไรเงี้ยครับ ผมไปซื้อตายางบ่อยครับเมื่อก่อนครับ นะฮะ ที่คลองต้มนะครับ นี่ครับเลี้ยวขวามา เลี้ยวขวาเนี่ยไปกระปางไปตุ้งสงนะฮะ ไอ้นี่ผมมาธุระนะมาธุระ เนี่ยครับตลาดบ้านผมครับโอ้ยเมื่อก่อนท่านเอ้ยรถเนี่ย โอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ครับเป็นไงครับโอ้ยเจอกัตเทอร์วงเล่นครับกัตเทอร์ โรงงานไม้ยางเข้าไปบ้างโอ้ยเรียบร้อยครับนะฮะ ของเฉพาะที่จำเป็นครับนะ ธุระก็ไม่รู้จะทำไงนะป้องกันตัวนะครับ โอ้ยเซเว่นครับนี่จริงๆแล้ว รถนี่จอดไม่มี <laughs> ไม่มีรถเยอะไม่มีที่จอดจริงๆแต่ช่วงนี้อย่างว่าครับมาอีกรอบแล้วโอ้ยนะครับ ดูเฉาเฉาเงาเงาไปนะทุกคนก็อยู่ใน การระมัดระวังตัวกันนะครับนะพี่น้อง เรามันสายป่าสายเขาไม่ค่อยเป็นอะไรครับนะแต่อย่าประมาทดีที่สุดครับ วันนี้ก็เลยออกมาทำธุระนิดหน่อยครับ ซื้อข้าวของไปกักตุนด้วยนะพี่น้องครับ กักตุนไว้นะครับข้าวของนะเผื่อมันไม่แน่นะแต่บ้านไกลที่ยังคงมีการระบาดอยู่นะครับ ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ เป็นไงครับโอ้ยตลาดนะฮะเงียบกริบโอ้ ก็ต้องระวังตัวครับมาอีกแล้วครับนะอีกคัตเตอร์หนึ่งครับ เป็นคัตเตอร์ครั้งนี้วงเล่นครับโอ้ย นะฮะ ก็เนี่ยครับ คือเรามันก็ต้องออกมาทำภารกิจที่สำคัญนะครับคือ เนี่ยมาซื้อกับข้าวไปกักตุนเอาไว้ก่อนครับ นะเผื่อคือ ซื้อไว้เยอะๆนะไม่ต้องออกมาบ่อยๆนะครับ แล้วก็ เทคนิคนิดนึงครับเวลาเราออกมาทำธุระเนี่ยครับ ต้องมีคนหนึ่งรอ standby อยู่ที่รถ เป็นไงครับ พอคนที่ออกไปซื้อกับข้าวกลับมาเราก็ ดักรอฉีด แอลกอฮอล์เลยครับนะ อุ้ยต้องอย่างนี้แหละครับนะ ไว้สถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่นะเราก็ค่อยใช้ชีวิต แบบปกติแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ สงสัยอีกนาน นะครับอย่างที่บอกครับพี่น้อง ชาวสวนนะครับ มันมีอยู่ อย่างที่บอกนะคือผมมี playlist แบบคนสวนชวนเที่ยว ชวนเที่ยวชวนเที่ยวคลายเครียด แต่ช่วงนี้นะถ้าเที่ยวนะเครียดครับ เพราะฉะนั้นนะ ก็เลยถือโอกาสครับมาบอกว่าผมอยู่ในตำแหน่งของอำเภอบางขันนะครับ อยู่ใกล้กับตะเข็บชายแดนของ ตรังแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นกระบี่ครับโอ้ย นะ